น้องโปรดยืนแล้วข้างนอกกันครับโอเคครับ ไปเลย
ไปพ่อไปดูด้วยใจเย็นนะ มาซ้ายขวาว่างไหม ว่างครับไปได้เลย
เพื่อนๆ
ขี่เล่นแถวๆนี้นะเด็กๆทุกคน โอ้โหไปแรงเลยไปแรงเลยน้องโปรดไปแรงเลยโอ้รอพี่ปื้มด้วยสิพี่ปื้มใช้พลังเท้านะ ปื้มไม่ได้ใช้ไฟฟ้า โอ้พี่ปื้มลงออฟโรดไปเลย น้องโปรดไป ฝุ่นเลยฝุ่นกระจายเลยนะโปรดเดียว ระวังตกลูก โอ้โหน้องโปรดลากฝุ่นกระจุยเลยอ่ะ เนี่ย เอาพี่ปื้มเขาไปแล้วนะ นี่พี่ปื้มโอ้โหนี่ใช้พลังขาแรงเหมือนกัน ล้อใหญ่ด้วยคันนี้โอ้โหแรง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 
พี่ปื้มพอลลี่พันมา
ระวังจักรยานปั่นกับจักรยานไฟฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครจะแรงกว่ากัน พร้อมแล้ว
พี่ปื้ม พอลลี่พันมา
ฟังสัญญาณ
พอลลี่พันมา
1 2 3ไปโอ้โหพี่ปื้มออกตัวได้ช้ากว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ปื้มชนะ <laughs> พี่ปื้มชนะ
อุ้ยแบตหมด
ฮะ
แบตหมด
อ้าวแบตหมดซะแล้วอดเล่นกับพี่ปื้มเลย อ้าวโดนพี่ปื้มหัวเราะเยาะเลยทำไมครับหัวเราะเยาะน้องโปรดทำไมครับ
เพราะไม่มีแบต
ไม่มีแบตก็เล่นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่กูที่ปื้นทำไมหัวเราะ จักรยานของน้ำโปรดดับทำไม ก็น้ำโปรดขี่จักรยาน2ล้อพี่ปื้มแบบพี่ปื้มไม่เป็นไงแล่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  จำไว้เลยนะเดี๋ยวน้ำโปรดขับจักรยาน2ล้อให้ดูจะเป็นไปได้ยังไง4ล้อยังหัดยังไม่เป็น
ใช่สิ น้องโปรดเขาไม่เคยหัดแม้จักรยานถีบสี่ล้อเขายังไม่เคยหัดเลยเล่นแต่ขาไถกับ จักรยานไฟฟ้าเนี่ย ไม่มีทางหรอกเนาะที่จะปั่นแบบนั้นเป็นเนาะ
เดี๋ยวคอยดู บีบก็ไม่ได้ครับก็ไม่ได้นะเขียนทำยังไงดีนะนะครับจักรยานสองล้อเป็นแต่จะฝึกง่ายง่าย
น้องโปรดจะเอาคันนี้ไปเหรอครับ
ใช่
ขี่ไม่เป็นหรอกน้องโปรดจะขี่เป็นได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวยางแบนด้วยนะน่ะ พ่อเติมลมให้ก่อนไหม4ล้อแบบนี้ยังไม่เคยฝึกหัดขับเลย
เคย
จะหัดขับ2ล้อเฉยเลยมางั้นอยากลองขับก็มา เอามาเติมลมก่อนเลยครับมา มาเลยมาเลยมาเลยพี่ปื้มถ้าน้องโปรดขี่ได้อ่ะพี่ปื้มจะให้อะไรน้องโปรดครับ
พี่ปื้มไม่ให้อะไรหรอก
ให้ไอติมได้ไหมเอาติม
ได้ให้เต็มเลย
โอเค
ให้เต็มแบบคอเหรอ ใช่
ลองดูเอาอันนี้ <laughs> แค่นี้ก็เซจะล้มอยู่แล้ว
หนาวบอก ไหนลองดูดิ ไปได้ไปได้
<laughs> เอายังไง
เปลี่ยนที่ไม่
ขี่ได้เหรอไม่ได้หรอก เฮ้ย น้องโปรด
โอ๊ย พี่ไปได้ไง
ขี่เป็นได้ไง โอ้ย น้องโปรดขี่จักรยาน2ล้อโดยที่ไม่เคยฝึกจักรยาน4ล้อมาก่อน แสดงว่าการขี่จักรยานไฟฟ้าก็ สามารถทำให้เราทรงรู้จักการทรงตัวได้ แค่รู้จังหวะขาปั่น ได้เลยอ่ะ โอ้โหน้องโปรดพี่ปื้มมาเข็นแบบ เข็นเป็นเดือนเลยนะกว่าจะได้ขี่ เป็นเรื่องเหลือเชื่อเลยอ่ะพ่อยังงงเลยอ่ะว่าน้องโปรดทำได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
แล้วหยุดรถก็หยุดเป็นอ่ะ
มีไฟด้วย
เฮ้ย
แต่อันนี้นี่
อันนี้ติดกับรถมา เอาไฟแบบกระพริบแบบตำรวจหน่อย
ปีดปีดปีด
นี่ถ้าตอนคืนสวยมากเลยเนี่ย วิ่งวิ่งเลยไปน้องโปรด
จะไปไหนแม่
ออกตัวเองเป็นไหมเนี่ย
จับจับ
อ๋อยังออกตัวเองเป็นไม่ได้ใช่ไหม โอ้แค่นี้ก็เท่มากแล้วว่า <laughs> น้องโปรดขี่จักรยาน2ล้อเองได้อ่ะ เฮ้ยเลี้ยวก็เป็นน่ะ เอาขาดันแล้วมาเลย ได้ไหมออกตัวเองได้ไหม <laughs> อ๋อแต่น้องโปรดยังออกตัวเองเป็นไม่ได้1 2 3ไป โอ้โห
ไปไหมเดี๋ยวพี่ขอให้
เป็นแบบงงๆนะเพื่อนๆ ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะเพื่อนๆ แค่ให้ลองครั้งเดียวน้องโปรดขี่ได้เลยอ่ะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยฝึกมาก่อนเลยนะ น้องโปรดขี่ได้เลยอ่ะ ปกติเด็กๆทั่วไปต้องขี่จักรยาน4ล้อก่อนนะที่มีล้อข้าง แต่วันนี้น้องโปรดขี่ได้เลยอ่ะ แสดงว่าจักรยาน2ล้อไฟฟ้าช่วยได้เยอะเลย น้องโปรดเล่นข้ามขั้นไปเลยอ่ะ เพราะว่าจักรยานคันแรกของน้องโปรดเป็นขาไถ คันที่สองก็เป็นจักรยานไฟฟ้า
เมื่อยแล้ว
เมื่อยขา
แม่แขน
<laughs> เมื่อยแขน อ๋อเมื่อยแขนเหรอไม่ได้เมื่อยขาเหรอ อ๋อขออีกหน่อยได้ไหม
นี่มีขาตั้นด้วยต้องเอาแขนตึงเลย
อ๋อแขนเขาอยู่สูงใช่ไหมแฮนด์เขาอยู่สูง
นี่เขาว่าชักกันดัน นิ้วขาตั้น
ใช่ใช่ใช่
ไหนขาตั้นอันใหม่ด้วย
อันนี้จักรยานนี้เราได้มาจากร้านมือสองญี่ปุ่นใช่ไหมสวยเนาะ ล้อขอบก็สวย ขอบยางก็สวย พี่ปื้มขอลองบ้าง
อะไรนะ
อันนี้มีเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวให้พี่ปื้มขี่ให้ดู จักรยานคันนี้มีเกียร์ถอยหลังนะ ขี่เป็นหรือเปล่า พี่ปื้มบอกยัง ไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกคนที่ขี่จักรยานถอยหลังได้แสดงว่าต้องเป็นคนขี่จักรยานผาดโผนแบบ BMX อะไรเงี้ยเนาะ นี่ยกหน้าได้ด้วยอ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่เหมือนพี่มันไม่เหมือนพี่ปื้ม อันเนี้ยถ้ามันปล่อยเชือกแล้วมันจะ
มันจะฟรีใช่ไหม
หยุด มันจะหยุดอย่างนี้เลย
มันสงสัยเกียร์หลังเสียมั้งปกติต้องฟรีนะ น้องโปรดหลับตาทำไมครับ
นึกว่าเจ็ดนึกว่าไม่อยาก
น้องโปรดอยากได้รางวัลใช่ไหม พี่ปื้ม
รางวัลตามสัญญา
อะไรครับ
ลืมตาได้ครับว้า
ว้าวไอติมสามสีล้างมือก่อนครับไปล้างมือก่อนแล้วเรามากินไอติมกัน นี่ไอติมมีสตรอเบอรี่ตรงกลางช็อกโกแลตอันนี้
วานิลา
ใช่เหรอ
แล้วก็เคยกินลอลิลา
ผู้ใหญ่จะชอบที่สุดก็คือวานิลา เด็กๆชอบที่สุดก็คือช็อกโกแลต แต่พ่อชอบที่สุดคือสตรอเบอรี่
บึ้มชอบสองอันนี้ หนูชอบสองอันนี้
ไหนน้องโปรดชอบไหนนะ น้องโปรดชอบสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ มาให้ดูว่าน้องโปรดขี่จักรยาน2ล้อเป็นแล้วภายใน แป๊บเดียว แบบงงๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ